สวัสดียามเช้าครับ วันนี้ก็มาแต่งข่อย ครับ นี่ครับ มันต้องเปิดช่องไฟสักหน่อยครับ เล็มเล็มเล็มเดี๋ยวมันให้มันก็แตกใหม่ครับ แล้วการเลี้ยงบอนไซก็ถ้าคนเข้าใจไม่ยากหรอกครับ เมื่อก่อนผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่พอเลี้ยงไปเลี้ยงมามันก็จะเข้าใจเอง มันก็มีช่องไฟมีจังหวะมีอะไรของมันนะครับ เวลาเข้าลวดก็สะบัด สะบัดให้โค้งนะครับ โค้งที่ให้มันมีกิ่งออกมาครับ เราสะบัดปุ๊บให้มันมีกิ่งออกมา มีก็มีกิ่งยกกิ่งอะไรครับ ถ้ามันถี่เกินไปเราก็ไล่หากิ่งที่ว่าไม่สวย เรามองดูในมุมมองนะครับ ถ้ามันสวย สะบัดมาสะบัดกิ่งโค้งก็ภาพว่าปลายมันใหญ่ไป เราก็ตัดทดให้มันเล็กให้มันเรียวลง แล้วแต่มุมมองของคนนะครับ แต่บอนไซรายละเอียดเยอะครับ ถ้า ผิดพลาดขออภัยครับ สำหรับ <laughs> คนมือเก่าแต่มือใหม่ก็ เป็นแนวทางครับ นี่ครับ ข่อยทรงสไตล์ กิ่งข้างเดียว เดี๋ยวเล็มให้มันเป็นทรงสักหน่อยครับ ถ้ามันทึบเกินไปมันก็ไม่สวยครับ แล้วก็ไล่ให้มันเป็นสวดทรง ให้มันเป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นมาครับ ผมไม่ค่อยได้เข้าลวดครับ เก็บปลายออกก่อน นี่มันเป็นกิ่งซ้อนครับ <coughs> ถ้ากิ่งซ้อนตรงข้ามกันเราก็ออก สังเกตดูถ้าว่ามันตรงข้ามกันกิ่งไหนกิ่งซ้อนกิ่งไหนกิ่งเมนกิ่งไหนกิ่งย่อย ถ้ามันอยู่ใต้ร่มหลายมันก็ไม่เห็นแสงแดดมันก็จะตายครับ เราก็หา กิ่งที่มันบังออกไปนะกิ่งใต้เนี่ย มันอยู่ใต้ร่มครับ ทิ้งกิ่งแล้วครับ เพราะว่ากิ่งบนบังหรือมันอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ครับ ตอนแรกผมจะเลี้ยงกิ่งนะครับ ไปมาแล้วมันไม่สวยครับ ออกดีกว่า <coughs> ให้มันเป็นทรงลีลาครับ โอเคครับ นี่อีกต้นหนึ่งครับ รู้สึกว่า <coughs> นี่ครับของอาจารย์ไพลีให้มาครับ ไอ้แคะครับ อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรเนาะหางนกยูงแคะ นี่ต้นหนึ่งครับเดี๋ยวผมให้รายละเอียด กิ่งใต้มันไม่ค่อยใหญ่ครับแต่ก่อนกิ่งนี้มันไม่มีครับ ผมเจาะฝั่งนี้เอากิ่งข้างนี้มันทะลุมาฝั่งนี้ครับ ให้มันสร้างกิ่งขึ้นมาใหม่ครับ สำหรับคันไหนที่เล่นบอนไซใหม่ๆก็เป็นแนวทางครับ ถ้ากิ่งไหนไม่มีเราก็เจาะหา เจาะใส่เลยครับ ทาบก็ได้ครับแต่ทาบ ผมมันว่ามันไม่ค่อยสวยครับ ก่อนมันมีกิ่งนี้ครับกิ่งใหญ่เท่านิ้วโป้แล้วครับผมว่ามันทิ่มตาผมเลยตัดออก พอตัดออกที่มันโล่งครับ โล่งแล้วมันดูมิติมันโล่งผมเลยเลี้ยงไว้กับพื้นเนี่ย แล้วให้มันใหญ่ๆครับเลี้ยงไปเลี้ยงมาใบเล็กเลยครับข่อยต้นนี้ เรามันชูขึ้นเราก็ตัดเดี๋ยวมันก็เต็ม ไล่มันเป็นช่องไฟครับถ้ามันเป็นมันทึบมันไม่เห็นช่องไฟครับ เราก็ไล่ไม่ให้มันติดกัน ให้มันมีจังหวะของมัน นี่ครับกิ่งหลังยังไม่มีครับเดี๋ยวผม ให้มันใหญ่ก่อนค่อยตัด ถ้าตัดบ่อยๆใบมันจะเล็กครับข่อย นี่ครับเราก็แยกให้มันเป็นช่องไฟ ถ้ามันติดกันแล้วมันก็ดูไม่ค่อยสวยครับ ถ้าคนเข้าใจเลี้ยงง่ายครับแล้วคนไม่เข้าใจก็ ไม่รู้จะไปทางไหนวิธีทิศทางไหน บอนไซทรงต้นเลี้ยงง่ายครับ <coughs> ก็มีซ้ายขวาหลังหน้าแล้วก็ขึ้นไปเป็นวนๆๆๆขึ้นไปครับ นะครับเลี้ยงจริงๆมันต้องตัดเป็นช่องไฟช่องไฟเป็นชั้นเป็นชั้นแล้วเข้าลวดที่แบบรายละเอียดเอาถี่ยิบขนาดนั้นครับ แต่ผมยิ่งกิ่งเล็กยิ่งขี้เกียจเข้าครับ นี่ครับถ้าเราจริงๆนะถ้าเราเลี้ยงปุ๊บเราต้องไล่รายละเอียดเลย ซ้ายขวาซ้ายขวายก คือไงก็ได้คือบิดไม่ให้กิ่งมันซ้อนกันครับ ลองตัดให้มันเป็นช่องไฟช่องไฟ ถ้าอย่างนี้มันออกสไตล์บอนไซแบบไม้พุ่มครับมันไม่มีช่องไฟ แต่ผมไม่ได้ไล่ครับเดี๋ยวไหนว่างๆค่อยมาเก็บไล่ มันต้องค่อยๆเล็มทีละยอดทีละยอดทีละยอดที่กิ่งที่มันซ้อนกันครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ